누가 뭐라 해도 난 나야. 난 그냥 내가 되고 싶어.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่องมิมินอีกแล้ววู้ฮู้เพจนี้นะคะ มินเคยทำไปเมื่อ 1 ปีที่แล้วนะคะ มันจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ นั่นก็คือ Wumples’ Wishlist นั่นเองนี่ค่ะ ก็มินได้เหรียญมาแล้วนะคะ ก็สามารถเริ่มเล่นได้เลยนะคะ นี่เราก็จะได้สิ่งของที่ต้องการอยู่ข้างล่างนั่นเองทุกคน โอเค มินอยากได้พอดีเลย มินต้องทำนะคะ ไปเริ่มกันเลย โอเค อันดับแรกนะคะ เขาบอกว่าให้เราไปเลือกตัวละครซิมนะคะ เราไม่สามารถกดตัวละครซิมที่เป็นบอทที่ไม่มีรูปข้างบนนะคะ แบบมิ้นนะคะ ถ้ามีก็จะเป็นสีฟ้าๆนะคะ ก็ขออนุญาตวาร์ปมาที่ทำงานเลยแล้วกันนะคะ โอเค เราก็จะไปหาคนที่มีหัวสีฟ้าๆแบบนี้นะคะทุกคน ทำประมาณ 3 ครั้งนะคะ เลือกซิม 3 ครั้งให้สติกเกอร์นะคะ โอเค กดไปที่ตัวละครซิมเลยค่ะ หลังจากนั้นเลือกสติกเกอร์ที่มีอยู่ 3 อันให้กับซิมนะคะ กดอะไรก็ได้นะ เฮ้ย มินลืมอ่านหรือเปล่าเนี่ย มินไปกดเซลลี่เฉยเลย ก็ต้องขอโทษเพื่อนด้วยนะ เอาเพื่อนดีใจเฉยเลย โอเค คนต่อไปนะคะ เดี๋ยวไปหาก่อนนะ โอเค คนนี้แล้วกัน แล้วเอาครูไปนะคะ เลือกดีๆนะมิน โอเค เรียบร้อยค่ะ กดรับไปเลยจ้า ต่อไปนะคะ เขาบอกให้เราไปกดที่โต๊ะนะคะ จะกดที่บ้านหรือว่ากดที่ทำงานก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ใช่ที่ทำงานมินนะ มินมาแอบกดที่ร้านเขา กดคำว่า acceptable list นะคะ รอไปประมาณ 30 นาทีนะคะ นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปกดยอมรับกันเลยจ้า ประเมินเรียบร้อย โอเค กดรับไปเลยค่ะ ต่อมาให้เรากดที่โต๊ะเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดคำว่า order plant food นะคะ สั่งอาหารพืชนั่นเอง เรียบร้อย กดยอมรับไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ ให้เราเข้าไปทำงาน แล้วก็กดอันแรกนะคะ work at quick shape นะคะ ทำประมาณ 4 ครั้งนะคะ เรียบร้อยค่ะ โอเค ครบ 4 ครั้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับกันเลย นี่เรียบร้อย โอเค ต่อมาให้เรากดที่โซฟานะคะทุกคน กดไปเลย ที่ทำงานกดได้หรือเปล่า ลองกดดูนะคะ ไม่ได้ เราจะต้องกลับบ้านก่อน โอเคค่ะ ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อย ให้เรากดที่โซฟา แล้วก็กดไปแถบสีฟ้านะคะ ที่เขียนว่า Read Up นะคะ นี่ รอประมาณ 15 นาทีนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็กดรับเคสไปได้เลยค่ะ ตอนนี้โทรศัพท์ร้อนเลยกระตุกนิดนึงนะคะ โอเค quest ต่อไปนะคะ เขาบอกให้เราไปกดที่ทำงานเหมือนเดิมค่ะ ไปที่ทำงานกัน ให้เรากดอันที่2นะคะ คือ work a studentship นั่นเอง ทำครั้งเดียวนะคะ ก็รอวนไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปรับ quest กันเลยค่ะ quest จะปลดล็อกแต่ละวันนะคะ อันนี้มิ้นก็ต้องรอวนไปนะคะ quest ก็ทำการ unlock แล้วทุกคน นี่กดเริ่มไปเลยจ้า ต่อมานะคะ เขาให้เราไปกดที่ชักโครกนะคะทุกคน ก็กดคำว่า check for x เก็บ gator นะคะ น่าจะตามหาตรวจหาจระเข้อะไรแบบนี้ โอเคเรียบร้อย เราก็จะไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปกดอันที่3นั่นเองก็คือ long event นะคะ โอเค นี่นะคะ work along shift กดทำไปเลยค่ะ 1 ครั้ง โอเคค่ะ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปกดรับกันเลย เรียบร้อยนะคะ โอเค กดเลยจ้า ต่อมาให้เรากดไปที่โซฟาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดคำว่า Help Wumple Get Her Shirt Dry Clean นะคะ กดไปเลยแถบสีฟ้านะคะ นี่อันนี้นะคะ ทำไปเลยจ้า เรียบร้อย โอเค กดรับไปเลย ต่อมาให้เรากดไปที่ไฟนะคะ ไฟในบ้านนะคะ กดตรงไหนก็ได้นะคะ นี่ แล้วเราก็กดคำว่า change light bulb นะคะ ก็คือเปลี่ยนหลอดไฟนั่นเอง เรียบร้อย กดรับเคสไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ต่อมาให้เรากดไปที่โต๊ะทำอาหารนะคะ เพื่อทำคุกกี้นั่นเอง ก็มันล็อกอยู่นะคะ ก็แปลว่ามีอะไรที่อยู่บนโต๊ะทำให้เราทำคุกกี้ไม่ได้นั่นเอง เราจะต้องเอาออกนะคะ เพียงแค่นี้เราก็มีที่ว่างบนโต๊ะแล้ว เราก็สามารถ make คุกกี้ได้เลย โอเคค่ะ เรียบร้อยก็กดรับเหมือนเดิมนะคะ ต่อมาให้เรานะคะ กดทำงานอันแรกนะคะ 3 ครั้ง นี่เลย กดไปเลยค่ะ Quick Shift นะคะ นี่ โอเคค่ะ พอเราทำ3ครั้งเสร็จเรียบร้อยเราก็กดรับไปเลยค่ะ โอเค อันดับต่อไปเราจะต้องรอปลดล็อกก่อนนะ โอเคค่ะ ก็ปลดล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดรับไปเลยจ้า เริ่ม quest กันเลย ให้เรากดไปที่ table นะคะ ก็คือโต๊ะนะคะ นี่มิ้นจะกดไปที่โต๊ะอันนี้นะคะ แล้วก็กดไปแถบสีฟ้านั่นเอง แล้วก็กดคำว่า write down นะคะ นี่เลยกดไปเลย เรียบร้อยกดรับเคสมันได้เลยค่ะ ต่อมาเขาบอกว่าให้เรานะคะทำอะไรก็ได้นะคะ ให้ได้เหรียญนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำอะไรก็ได้กันนะคะ ก็คือทำงานนั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราได้เหรียญมาเยอะเลยนี่ แล้วก็กดรับไปได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ให้เรากดไปที่โซฟานั่นเอง กลับบ้านไปกดกันค่ะ เรียบร้อย ให้เรากดแถบสีฟ้าเหมือนเดิมนะคะทุกคน
โอเค เสร็จแล้วรับ quest ได้เลยค่ะ ต่อมาให้เราไปที่ทำงานนะคะ แล้วก็ไปกดอันที่ 3 นะคะ ที่ขึ้นว่า long shift นั่น
ทำงานเสร็จแล้วค่ะ กดรับไปเลยนะจ๊ะ
ให้เราไปที่ shower นะคะ ก็คือที่อาบน้ำของเรา นี่กดไปเลยค่ะ
กดไปคำว่า wash away problem นะคะ กดรับไปเลยค่ะ ถ้าสำเนียงไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค ต่อมาให้เราไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ แล้วกดอันที่2นะคะ ที่ขึ้น Work a Standard Shift นะคะ กดไปเลยค่ะ ก็ทำประมาณ2ครั้งนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคน กดรับไปเลย
ไปรับ quest กัน นี่กดรับเลย
ก็รอเหมือนเดิมนะคะ unlock เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลย โอเค ต่อมาเราก็กดไปที่โต๊ะนะคะ เพื่อทำ coffee กาแฟนั่นเอง เหมือนเดิมค่ะ กดไปโต๊ะทำอาหารนะคะ ก็กดแถบสีฟ้าเหมือนเดิมเลยค่ะ โอเค กดรับ quest ได้เลย ต่อมาให้เรากดไปที่ table นะคะ ก็คือโต๊ะทานอาหารนั่นเอง order more apple นะคะ นี่เรียบร้อยค่ะ ต่อมาให้เรากดไปที่เตียงนอนนะคะ กดไป cat nap นะคะ โอเค เรียบร้อย ต่อมานะคะ ให้เราไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดคำว่า long shift นะคะ อันที่3นั่นเอง ประมาณ2ครั้งนะคะทุกคน ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง2ครั้งก็กดรับไปเลยจ้า โอเค กดรับ quest ไปค่ะ นี่ เควสต่อมาค่ะบอกให้เราไปกดที่โต๊ะเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะกดตรงโต๊ะตรงนี้แหละ โอเค ให้เรากดคำว่า What Popular Fantasy Series นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็กดรับเควสไปได้เลยค่ะ นี่ โอเค ต่อมานะคะ เราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ได้เหรียญประมาณ 300 เหรียญนะคะ ก็คือเราจะต้องทำงานนั่นเองทุกคน โอเคค่ะ พอเราได้เหรียญครบแล้วเราก็กดรับ quest ไปเหมือนเดิมได้เลยค่ะ โอเค เริ่ม quest ที่ 5 ได้เลย นี่ ต่อมานะคะ ให้เราให้สติกเกอร์ซิมเหมือนเดิมนะคะ นี่ จะต้องมีอันสีฟ้าๆข้างบนเท่านั้นนะคะ หากเรากดบอทก็จะไม่ขึ้นสติกเกอร์แบบนี้นะคะ เราจะต้องกดที่คนมีสีฟ้านะคะ เราจะต้องให้สติกเกอร์แบบนี้ 5 คนนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วทุกคน แล้วก็กดรับเคสไปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เขาให้เราคุยกับซิมนั่นเองนะคะ 5 คน เราก็กดไปคนไหนก็ได้นะคะ แล้วก็แถบสีฟ้านะคะ กดที่แถบสีฟ้า โอเค กดไป 5 ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นบอทหรือว่าเป็นตัวซิมที่มีผู้เล่นนะคะ เราก็สามารถกดได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็กดรับคลิปไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ เขาก็บอกว่าให้เรากลับบ้านไปกดที่ซิงค์ล้างหน้านะคะ นี่ อันนี้นะคะ กดไปเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ กดรับเคสไปเหมือนเดิมเลยค่ะ โอเค ต่อมาให้เราไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดอันแรกนะคะ Work at Quick Ship เหมือนเดิมนะคะ ทำประมาณ 4 ครั้งนะคะทุกคน เรียบร้อยค่ะ ต่อมาให้เราไปทำงานเหมือนเดิม แล้วก็กด Long Shift นะคะ ก็คืออันที่ 3 นั่นเอง นี่กดทำไปนะคะ ทำประมาณ 2 ครั้งนะคะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ ต่อมาให้เราไปกดที่โซฟานะคะ กดไปแถบสีฟ้าค่ะ แล้วก็กดที่ Donate to นะคะ โอเค เรียบร้อย กดรับไปเลยค่ะ วู้ฮู้ เสร็จลุล่วงแล้วค่ะ เราก็จะได้เทียนมาเรียบร้อยแล้ว โอเค โอเคค่ะ พอเราได้มานะคะ เขาก็จะเก็บไว้ในกล่องนะคะ เราก็สามารถเอาไปตั้งโต๊ะบนโต๊ะบนนู่นบนนี่ได้เลยนะคะ นี่มินก็กำลังจัดอยู่นะคะ ก็มินอาจจะพูดว่า quest หรือว่าก็มากไปนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย